สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้นะครับลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เขาได้ทำการแจกมาให้ในกิจกรรม collab กับเกม Tower of God New World นะครับผมนั่นก็คือน้องคุณสุดหล่อคนนี้นี่เองน้องคุณคนคูคูนะครับผมความสามารถของคุณนั้นก็จะประกอบไปด้วยความสามารถแรกนะครับผมเมื่อเราทำลูกเต๋าเนาะมีการ 70%นะครับผมที่จะเลือกทอยด้านหน้าด้านหลังเนาะแล้วก็ในตอนที่ทอยผ่านตัวศัตรูนะครับผมเราจะสามารถผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มได้นะครับผมก็จะเป็น 1 การโจมตีของน้องคูนเนาะอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามนะครับผมที่เป็นอาคารก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นของเราหรือว่าศัตรูนะครับผมก็จะมีโอกาส 50% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับผมไม่ให้ศัตรูทำการวาร์ปเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายนะครับผมย้ายไปยังเมืองของเราที่เราเลือกนะครับผมด้วยความสามารถของพายุหมุนทะเลทรายเนาะย้ายศัตรูไปปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะย้ายตามไปนะครับผมความสามารถสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะกักขังฟองสบู่นะครับซึ่ง ก็จัดว่าเป็นสายลมที่มีความสามารถโจมตีถึง2ความสามารถด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่า 50% มันติดอะนะลุงก็เลยนะครับผมเลือกที่จะใช้เนาะจี้อะไรก็ตามนะครับผมที่ตกเมืองตัวเองบ่อยๆรองเท้า โดนก๊อปปี้เมืองเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะสามารถลงเมืองนั้นเมืองนี้ได้นะครับผม ออกก่อสร้างว้าวกับเมืองว้าวกับเมืองจะได้ความสามารถพายุหมุนทะเลทรายไงล่ะ ส่วนจี้ต่อไปนะครับผมน้องไม่มีการก่อสร้างแลนด์มาร์คเลยนะครับผมก็เลยต้องใส่อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนมาเพื่อทำการเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าความสามารถในการวางไม่ติดอีกเราก็จะได้ย้ายไปยังเมืองของเรานะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราเนาะอีกทั้งยังเพิ่มค่าบันทางอีกด้วยนะครับผมก็คุ้มสุดๆไปเลยส่วนจี้ประจำตัวของน้องนะครับผมก็จะเป็นจี้ที่มีความสามารถในการทอยลูกเต๋านะครับผมแต่ไม่มีความสามารถในการป้องกันอะไรเลยเนาะลุงก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ความสามารถของบ้านโล่ป้องกันนะครับผมในการป้องกันเราตายนะครับผม คุ้มสุดๆแต่อีกเซตหนึ่งที่คิดไว้นะครับผมเซตนี้จะการป้องกันอ่อนแอหน่อยแต่ว่าการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือการใส่ปัดเชิญปาร์ตี้นะครับผมให้กับน้องคุณ แต่ลุงยังไม่ได้ทิ้งการป้องกันนะครับผมลุงทิ้งจี้ประจำตัวเลยครับผมก็คือใส่หมวกมาไว้ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้อีกเซตหนึ่งนะแต่เนี้ยไม่รับประกันนะครับผมว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ลุงขอเล่นเซตเดิมก่อนนะครับผมดูว่าเอ๊ะไอการโจมตี2ครั้งของน้องคูณเนี่ยมันจะเพียงพอต่อการล้มละลายศัตรูหรือไม่นะครับผม เราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องคุณนั้น จะหล่ออย่างที่ลุงคิดหรือเปล่า Let's go เนาะตอนเราในตอนแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องคูนเลยนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ความสามารถก็เหมือนกันทุกอย่างละมาอยู่ที่จี้กันนะครับผมว่าจี้ใครจะโหดกว่ากัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีดวง skill ก็ไม่ติดทอยก็เน่า ยิ้มเลยลุงนี่ยิ้มเลยนะครับผม
Double 12
ถ้าเกิดว่าลุงยังแพ้อีกลุงขอแจ้งเรื่องไปยัง GM นะครับผมว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
ID ผมนั้น โดน nerf ทำไมคุณต้องมา nerf ID ผมด้วย ไม่เข้าใจ
2
ผมก็อยู่เฉยๆของผม
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาละครับทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คไปที่เรียบร้อย แล้วก็พายุหมุนทะเลทรายมาด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย50%ติดด้วยอ่ะ ขนาดเขายังติดเลยเนาะ แล้วเราล่ะ เราจะไม่ติดเหรอ เฮ้ย มันจะหอมฉุย
หยุดพักก่อนนะ
โอเค จบ turn ของฉัน draw ไม่ใช่คนละเกมนะครับผม ลูกเต๋าใหม่ทอยแม่นมาก ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ซื้อนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ให้รีบซื้อนะครับผม ผนึก marble ไปด้วย ทอย double ไม่ใช่ warp ไม่ติด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ทำไมไม่ติด <laughs> ถามทำไม ก็มันไม่ติดอ่ะ
2
เอาเด้งด้วยนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดอ่ะ5ไป โอเค
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ทำไม แต่เรา warp ไม่ได้นี่ว่า warp ไปแถว warp ไปเมืองของเราไม่ได้อะด่านนี้มันไม่ให้ warp นะครับผม นี่ไงโซ่ตรวนติดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมขออนุญาตมาตรงนี้นะครับ แล้วคุณมาโยนระเบิดอะไรที่นี่นะครับ
เจ๋งอะ
โยนไปข้ามทาง โอ๊ยไม่ขังโกงหน่อยเลย ไม่ขังนะครับผม
11
พอไหมเนี่ยเดี๋ยวลุงจะต้องต่อยเขาใช่ไหม
เสี่ยงดวง
โอ้ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เว้นร้อยอีก
ตาฉันแล้ว
แล้วผ่าน จุดสตาร์ททีได้ 9M อ่ะ แล้วเราล้มกี่ M
12
16ก็ได้อยู่นี่บ่า เอาความสามารถไม่ติด ความสามารถในการต่อยไม่ติดครับ เด้งไหมครับ ไม่เด้งครับ แต่รองเท้านินจาครับผม นี่แน่ มาตรงนี้ โอเค เป็นไง กักขังครับ ตัดนางฟ้าครับ ไม่มีครับ ไม่มีตัดนางฟ้าจริงเหรอ ไม่มีจริงๆครับผม แต่เขาน่าจะล้มแล้วล่ะ
ยอด ตาฉันแล้ว
เอา ทำไมเราเดาอะไรไม่ถูกเลยอะ ขออนุญาต 12 อีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาผ่านจุดสตาร์ทแล้วได้เงินเยอะ
Double 12
อยากได้บ้าง
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ถามว่าเอาเงินมาทำไมก่อน มาเชอร์ปาร์ตี้ก็ไม่มี เอาละครับ เอาโยนอีกแล้วเหรอ โอ้โห โยนถูกมือด้วยเนี่ย
เย้ สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ทอยต้องทอยขี้แล้วนะครับผม ทอยขี้ ทอยขี้ ทอยขี้3ได้ไหม เราจะได้ warp ด้วย
3
อ่ะฮะ
เลือกเมือง
แล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับ อ๋อ ลืมไป ทำไมเราไม่ใช้ผนึก marble ตั้งแต่แรก
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ว่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผนึก marble นะครับผม พอดีเราเปลี่ยนผนึก marble มาอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยอะนะ เรียบร้อย เป็นไง ติดฟองผนึก marble กดกู้เลยครับ เฮ้ยด่านนี้มีประโยชน์กับเรามากเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆถึงแม้เมืองจะไม่แพงนะครับผมแต่ว่าเรามีความสามารถในการผนึกมาเบิล ไม่ผนึกแล้วเหรอ ผนึกรอบเดียว โอเคเลย โอเคเลยเพื่อนละ อีกรอบนึงนะครับ
12
50% นี่มันก็ติดบ่อยเหมือนกันนะนี่
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ว้าวซ่าไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องคุณจะ มี marble ได้ถึงแบบ 100M อ่ะ โอ้ my god เออก็แค่นั้นแหละ ไม่ง่ายเนาะ
ฮ่าฮ่าฉัน
ไม่ง่ายได้ไงล่ะดูจี้เขาด้วย
ยอดนัก
ต่อไปนะครับผมเราก็มาอยู่ในด่านอารีนาแกนเดนะครับผมมาเจอกับน้องบาลิเด็กเลี้ยงแกะด้วย ใครกันเอ่ยนะที่ชอบโกหก ลุงครับเอ้า
เข้าสู่อารีนา
ไม่ใช่บาลิเหรอ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่บาลิเลี้ยงแกะนี่บาลิมีแกะ เดี๋ยวดูจากจี้แล้วเราน่าจะสู้ได้ยากอยู่อันนี้เราไม่ใช่เราเลือกนะครับผมเขาเลือกนะครับผม โอเคนะครับ ใน turn แรกเขาก็ทำการทอยลูกเต๋า อย่าลืมนะครับผมว่าเขาเป็นตัวละครที่เก่ามากแล้วเนาะดังนั้นเขาจะทอยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ นี่เหมือนเรา เป็นตัวละครที่มาเมื่อวาน เฮ้อ ถึงแม้จะใช้ลูกเต๋าเดียวกันก็เถอะแต่เขากด auto ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเขา auto แล้ว เรายังไม่ชนะก็ควรพิจารณา ตัวน้องคูณไม่ใช่เธอครับผมไม่ใช่ตัวลุงเนาะ <laughs> เอาก็ทำไงอ่ะก็มันไม่ชนะ ก็ให้ทำไงอ่ะก็ลุงก็พยายามแล้ว นี่คือลุงเล่นอัดคลิปตอนเนี้ยลุงลืมตาสองลูกตาเลยนะครับผมปกติแล้วอ่ะเกมเนี้ยชิวๆลุงจะแบบหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็เล่น เพราะว่าเป็นการถนอมสายตาเกมนี้ไม่ต้องใช้แบบสายตาอะไรเยอะก็ชนะได้นะครับผมแต่ในเกมเนี้ยตอนอัดคลิปอยู่อ่ะ
ที่จะย้าย
ลุงต้องลืมตาถึงสองตาเลยนะ
ตาฉันแล้ว
โอเคทอยเบิ้ลสองครับผมเนี่ยทอยแม่นสุดๆทำการย้ายในแถวไหมย้ายในแถวก็ได้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เพราะว่าเราอยากเห็น ความสามารถในการเด้งสามหลักอย่างนี้เป็นต้น
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เมืองผุดเฉย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย5ไปไหม ไม่งั้นก็7ก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องตกเมืองของศัตรูอยู่ดีอุ้ย ลืมไปเลยนะครับผมว่าเรามีความสามารถในการผลักอยู่
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อุ้ยเอาไม่ติดเลยอะโจ๊กโอ้เมืองผุดพอก่อนไอ้เมืองนี้ผุดเก่งจัง โอ้โหลง3ครั้งไม่ติดทั้ง3ครั้ง คิดดูให้ดี เฮ้ยเขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เขากลับมาแล้วอ่ะ แต่เราก็ต่อยเขาได้นะครับผม
12
<laughs> นี่เนี่ย หมดละความสามารถในการป้องกัน คราวนี้แหละติดแล้วได้แล้วใช่ไหม เอ๊ะลืมว่าเราไปก่อนหรือว่าศัตรูไปก่อน อ๋อเราไปก่อนเหรอดังนั้นเราก็ อ๋อดังนั้นเราก็บอกผิดดีเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเราไปก่อนได้อะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ12ครับผมถอยหลังอีกรอบนึง เอ้ยได้10แล้วเสียใจ ทำการก่อสร้างเด้งดึง ติดเอฟเฟกต์ด้วยพายุหมุนทะเลทรายปิ้วๆตรงนี้ทำการก่อสร้างด้วยกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับขังฟองอีกไหม
เจ๋ง
ไม่ขังครับจบตาย ตายเลยตายไปเลย การป้องกันมีอยู่เท่าไหร่ โล่ชาร์จ2แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าหมวกอีก2แต่แปลกทำไมเขาไม่ทอย double ล่ะ โอวาฟเขาก็มีติดนี่ โอ้ยบัตรเชอร์ปตี้เงินไม่พอโอ้ยรอดโอ้ว้าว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  ทำการตรอยเขานะครับ แล้วขอตรอยเขาไว้ก่อน เอออย่างนั้นแหละเพราะความสามารถของเขาจะไม่ติด มีอะไรที่ต้องติดอีกเหรอความสามารถอะก็ไม่มีแล้วมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ขออนุญาตเมืองไหนแพงครับผมเมืองนี้น่าจะแพงกว่าเนาะเมือง2หลังกับเมือง4หลัง เอ้ยเมืองแถว2กับเมืองแถว4อ่ะยังไม่ล้มเหรอครับ ยังไม่ล้มเดี๋ยวโดนน้องคูณจัดหนักจัดเต็มแน่ครับดูเลยนี่เนี่ย บอกเลยว่าทอยชอบอ่ะ ความสามารถมันจะไก่กาอะไรก็ช่างแต่ทอยแม่นสุดๆแบบเนี้ย I love
ตาฉันแล้ว
เอา ทำไมน้องถึงอ๋อ ความสามารถวาร์ปของอ๋อมันไม่ใช่พายุหมุนใช่ไหม
7
อ๋อแล้วก็ตกใจก็นึกว่าทำไม เขาไม่วาร์ปมาด้วย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอ้ย8เหรอคูณ8เหรอ คูณ2ตรงนี้ดิก็ได้ มานี่เมืองแพงๆ โอ้ยกดกู้ทำไมอ่ะ อ๋อทำไมเมืองนี้แพงกว่าอันนี้มันคูณ8เลยนะอันนี้คูณ4เฉยๆดีว่าเอา
4
4โอ้ย
ตาฉันแล้ว
สงสาร สงสารสุดๆเอา ต่อยด้วย อย่างน้อยก็ได้ไปเมืองไม่มีอันนี้หรอวะ
ตาฉันแล้ว
ก็ไม่ได้จะรังแก้น้องหรอกนะ เฮ้ย ความสามารถอะไรอ่ะ ทำไมอยู่ๆเราก็ได้เงินมาเป็น 10M อ่ะ
Double 12
ความสามารถอะไรอ่ะ เนี่ย
ยอด
เราได้เงินมาจากอะไรอ่ะขโมยมาเบิลเขาเหรอ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เพิ่งเห็น เอ๊ะ แปลกๆในตาสุดท้ายนะครับเราก็มาอยู่กันในด่าน Neo Multiverse นะครับผมมาเจอกับคู่อีกแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ฮูฮี เอาทำไมหัวเราะแบบนั้น
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฮูฮี ชอบอ่ะ ลุงชอบการชนะที่สุดเลยอ่ะแต่ลุงไม่ควรเป็นคนแบบนี้ ลุงควรเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีใช่ไหม เอ๊ะเป็นประโยคคำถามนะครับผมคำตอบคือไม่
3
เขาไม่ได้ซื้อคู่ขี้มาด้วยซ้ำอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมครับ ทำไมซื้อการนางฟ้าได้แต่ไม่ซื้อคู่ขี้ใน turn แรกครั้งแรกที่ทอยมาครับ มันสำคัญมากเลยรู้ไหม เด้งนี่เนี่ยโดนเลยโอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไมลุงรู้สึกว่า 50% มันติดบ่อยกว่าไอ้ น้อง ฮันแชละนองเนี่ย น่าจะผิดตัว ฮาละยอม ยอมฮา สักหนึ่งอย่างนี้แหละ น้องอะไรนะ ฮาละยองฮาละยอง
เสี่ยงดวง
ชึบ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
เรียบร้อยครับ เสร็จโจนี่ อีกแล้ว 40% นี่ติดบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็จะทำการถอย3เพื่อจะถอยหลังนะครับแต่ได้5ครับผมแล้วผมก็เด้งด้วยนี่รองเท้าผมก็ติดครับแล้วผมก็คูณ2ไปเลยครับผมโอ้โหถอย1ครั้งครับแล้วผมก็จะถอยขี้5กับ3อีกแล้วเหรอ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะวนไปอยู่เงี้ยแถวเนี้ยแหละอ่ะกดคูณ2ด้วยอ่ะโอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วว่า ทำไมเนี่ย เฮ้ยผมนี่เซ็งสุดๆถอยหลัง7ครับผมทำการเคลียร์ป้ายสีด้วย เนี่ยคนมันจะเก่งได้อะมันต้องรู้ว่าแบบนี้มันทำอะไรได้บ้างมันเอื้อประโยชน์อย่างเรายังไงบ้างนะครับผม
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เราไม่ได้บอกนะว่าตัวเองเก่ง <laughs> เอา ไม่ได้บอกเลยล่ะ มันคิดเองทั้งนั้นแหละ และเราอ่ะก็อย่านะครับผม อย่าที่จะ
ตาฉันแล้ว
ทำไม อย่าที่จะก่อสร้างแลนด์มาร์กอีกรอบหนึ่งเหรอ เราทอย12ได้ไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องเมื่อไหร่จะหยุดทอยครับผม เบื่อแล้วเนี่ย
ดวง
กดทิ้งครับ โอ้ยยังไม่ติดอีกเหรอ เมื่อไหร่คุณจะติด ขี้เกียจเล่นแล้ว32เลยนะ32น่าจะแพงกว่าปะ108M อันนี้เท่าไหร่8
ยอด
อุ้ย สุดๆโหดสุดน้องคุณ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สมแล้วนะครับผมที่เขาแจกมาเป็นตัวสุดท้ายเนาะถ้าเกิดว่าเขาแจกน้องคูณสุดหล่อของเราเป็นตัวแรกนะครับผมตัวอื่นนี่ก็คือไม่มีแสงแล้วเนาะ เสียใจด้วยนะครับผมตัวอื่นลุงไม่เล่นละลุงจะเล่นแต่น้องคูณนี่แหละ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้องคูณเล่นนะครับผมลุงคิดว่าเนาะเขาน่าจะชดเชยเราโดยการแจกการ์ดนี้มาอีกใบหนึ่งนั่นแหละ อันนี้คือคิดในแง่ดีสุดๆนะครับผมเขาน่าจะแจกมาอีกใบหนึ่ง เพราะว่าปกติแล้วอ่ะการเป็นเจ้าของอ่ะ การเป็นเจ้าของคือเป็นแล้วเป็นเลยเนาะ ถึงแม้การ์ดจะหายมันก็ยังเป็นเจ้าเคยเป็นเจ้าของอยู่เงี้ย ในเซิร์ฟนู้นนะแต่เซิร์ฟเนี้ย คือมันหายไปนะครับผม แต่เราก็ได้ 2,000 เพชรนะคุ้มไหม เดี๋ยวคูณความสามารถคูณเดี๋ยวเอาไปเล่นในน้องฮารายองก็ได้น้องฮารายองเดี๋ยวนี้เขาเป็นตัวแจกกันแล้วนี่ เนาะปอบๆนะครับผมกอดๆนะโอเอ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีครับผม ขอให้เป็นวันหยุดที่ งดงามนะครับอ๋อเที่ยวรอบโลกเหรอ เฮ้ยลุงไม่ได้เที่ยวรอบโลกมากี่ปีแล้วนี่ขอกดเที่ยวหน่อยครับเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าลุงนั้นไม่กดเที่ยวเลย ไปแล้วนะครับผมจุ๊บๆครับ